สวัสดีค่ะทุกคน เรามาเรียนรู้ ธุรกิจ Atomy เราจะมาเรียนรู้ว่า เราจะจัดสาย อย่างไร เมื่อเราหาคน ได้แล้วเราต้องแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่ม A กับกลุ่ม B ยกตัวอย่างสมมติว่าคน หาคนมา6คนคุณต้องแบ่ง1 2 3 4 5 6แบ่ง2สายงานนะคะ เรามาดู หลังจากนั้น2เขาก็ไปหาคนมา3คน1 2 3เขาก็ เริ่มขยายออกมา แบ่งอีกสายงาน แล้วทิ้ง คง1คงอยู่ที่สายหลัก แล้วมาดูคนที่3เขาก็ไปหาคนมา1 2 3 4 5 5คงเขาเอา3คง ไว้ตรงนี้ แล้วอีก2คงทิ้งไว้ที่สายหลักนะคะ แล้ว 3.4 เขาก็เก่งมากไปหา2คงมา1 2เขา ขยายออกมาอีกสายงานนะคะ แล้วมาดู4 5 6ที่เราหามา5ก็ ไปหาคงมา1 2 3เขาก็ เอา2คง ขยายออกมาเป็นอีกสายหนึ่งแล้วเอาคนหนึ่งทิ้งไว้อยู่ข้างล่างนี้6ก็ไม่แพ้เขาก็ไปหา1 2เขาไปหา2คนนะคะ คนหนึ่ง แยกออกมาแล้ว1สายงาน1คง สายหลักก็ทิ้งไว้1คน แล้วมาดู แล้ว 6.2 เขาก็ไปหาคงมา4คง1 2 3 4เขาก็แตะออกมาเป็น2สายงาน แล้ว เอาคงของเขาไว้ที่สายหลักด้วยต่อมาเราก็ไปหาคงอีกมา7กับ8แล้วก็วางอยู่ กลุ่ม B คนหนึ่งกลุ่ม A คนหนึ่งจำไว้ เส้นนี้ จะเป็นสายหลักของกลุ่ม A ส่วนนี้แตะออกมาก็เป็นสายขยาย เราจะไม่ไปหาคงของเราไว้อยู่ที่สายขยายของคนอื่นเราต้องทิ้งตรงสายหลัก เสมอ สายหลักเสมอ อันนี้เป็นสายขยายของแต่ละคน ส่วน เส้นนี้ ทุกคนต้องช่วยกันทำลงมา ส่วนสายนี้สายคนที่อยู่บนสายหลักนี้ต้องช่วยกันทำลงมา คนที่คุณหามาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ กรุ๊ป B จะทิ้งอยู่กรุ๊ป B เป็นส่วนใหญ่ ส่วน กรุ๊ป A คงไม่ต้อง ทิ้งเยอะ เพราะว่าทุกคนทำลงมา ก็จะเป็นแบบนี้ตลอดนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ ใครเป็นสปอนเซอร์ของคุณ ถ้าเราไม่รู้ ใครเป็นสปอนเซอร์ เราก็จะไม่สามารถสมัครให้กับ เพื่อนที่เราหามา เรามาดู คน สมมติว่าคนแล้วใครเป็นสปอนเซอร์ของคน ต้องเป็นคนที่อยู่ข้างบนของคน เรามายกตัวอย่างสองนะคะสปอนเซอร์ของ1และ4คือใคร1 4ก็คือ อยู่ข้างบนนะคะก็คือคนเป็นสปอนเซอร์1และ4ตัวอย่าง3ตัวอย่างนะสปอนเซอร์2สปอนเซอร์2ของ2นะคะคือ1นะคะ1เป็นสปอนเซอร์ของคนที่2แล้วมาดู อย่างอื่นสมมติว่าคง 6.2 เขาหาคนมา 6.2.2 เขาจะ ขยายออกมาแล้วเขาจะวางที่ซ้ายมือของเขา แล้ว 6.2 ก็จะเป็นสปอนเซอร์ของ 6.2.2 นะคะ 3.4 ก็จะเป็นสปอนเซอร์ของ 3.4.1 นะคะ เป็นอย่างนี้เป็นต้นไปนะคะถ้าหากว่าเราไม่รู้จักว่าสปอนเซอร์ เป็นใครเราก็จะไม่สามารถวางที่ตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะ ก็เลยทุกคนต้องรู้ว่าอะไรคือสปอนเซอร์นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เป็นต้นไปนะคะเวลาเราเป็นสมาชิกเต็มตัวแล้ว ก่อนที่เราจะสมัครให้กับเพื่อนเราต้องเข้าไป เว็บไซต์ของ Atomy แล้วไปที่ My Office แล้วไปดูเรียกว่า Tree Group เราต้องไปดู Tree Group ของเราว่าเพื่อนที่เราหามาจะวางไว้อยู่ตรงไหนแล้วใครเป็นสปอนเซอร์ ของเพื่อนของคุณคุณต้องจด ID สปอนเซอร์ลงมาก่อน แล้วค่อยมากรอกข้อมูล ไม่อย่างนั้นก็จะสมัครไม่ได้ จึงจำไว้